สวัสดีครับ ชาว FPSThailand ทุกท่านครับผม เป็นยังไงบ้าง สาม คลิปที่ผ่านมานะสามคลิปที่ผ่านมาของงาน DreamHack Summer สองพันสิบสี่ ที่เมืองเยินเชอปิงประเทศสวีเดนนะฮะ วันนี้นะฮะบรรยากาศอีกหนึ่งบรรยากาศที่แว่นพลาดไม่ได้ที่เอามาฝาก ชาว FPSThailand แล้วก็ชาวไทยทุกคนนะฮะ นั่นก็คือบรรยากาศที่แต่ละคน เขาเรียกว่า hang out เหมือนกัน <laughs> ที่จริงไม่ได้กินเหล้าอะไรนะกันตอนกลางคืนก็คือเหมือนแบบ พอเล่นเกมเสร็จแล้ว บางคนก็แยกย้ายกันไปนอน บางคนก็จะ อ่ายังไงอะเล่นเกมทั้งคืนอะไรเนี้ย ภาพที่เห็นเนี่ยที่ผ่านพี่แว่นมาก็จะเป็นพวกที่นอนในโรงนอนนะครับผมแล้วก็หอบข้าวหอบของกลับมาที่โต๊ะกลับมาที่เก้าอี้ของตัวเองนะครับผมซึ่งโรงนอนก็จะมีอยู่สองโรงนอนนะฮะข้างหลังพี่แว่นเนี่ยเป็นอีกที่หนึ่งนะซึ่งพี่แว่นยังไม่ได้เข้าไปถ่ายนะแต่นี่ก็คือบรรยากาศที่เขา เขาเพิ่งกลับมาจากโรงนอนนะครับผม ที่จริงมี เกมเมอร์ไม่ใช่บางคนด้วยส่วนมาก ไม่ซื้อตั๋ว ไม่ซื้อตั๋วนอน เพราะอะไรเพราะจะได้ประหยัด นอนที่ไหนอะนอนหน้าคอมตัวเอง ซึ่งก็จะมีเยอะแยะมากมายนะฮะนอนหน้าคอมตัวเอง เดี๋ยวพี่แว่นมีบรรยากาศให้ดูนะฮะว่านอนหน้าคอมยังไงพี่แว่นไปเก็บมาละโดยที่เจ้าของไม่รู้ตัว
เพลงนี้เพื่อเธอแต่ไม่อยากให้เธอได้ยิน เพลงนี้เพื่อเธอแต่ไม่อยากให้เธอได้ฟัง เพลงนี้เพื่อเธอแต่ไม่อยากให้เปิดเสียงดัง เดี๋ยวเธอได้ฟังแล้วจะหลับไม่ลง อยากให้เธอง่วงนอน อยากให้เธอเข้านอน เธอต้องนอนเพราะเราเป็นห่วงเธอ เธอต้องนอนเพราะเธอเหนื่อยมาทั้งวัน เธอต้องนอนให้ร่างกายได้พักผ่อน ถ้าเธอไม่นอนเดี๋ยวจะเป็นร้อนในในปากเธอ เพลงนี้เพื่อเธอไม่อยากให้เธอเป็นร้อนใน เพลงนี้เพื่อเธอเป็นร้อนในแล้วไม่ดี เพลงนี้เพื่อเธอยาขมอุดมนั้นไม่มี แต่จะให้ดีขอเธอจงเข้านอน อยากให้เธอง่วงนอน
วันนี้บรรยากาศทั่วๆไปก็จะเหมือนวันแรกนะฮะ แต่ที่จะไม่เหมือนก็คือการแข่งขันที่เข้มข้นขึ้นไป วันนี้ในเกม ซี เอส จี โอ ก็มีอยู่รายการหนึ่งก็คือ eSport เอส เอ็ม นะฮะ เป็นรายการที่เงินรางวัลพอๆกับงาน DreamHack เลยนะฮะ ก็งาน DreamHack นี่ก็ขอแสดงความเสียใจกับ Fnatic ด้วยตกรอบไปละทั้ง อ่า Counter Go ตกรอบไปละ ส่วนอ่าอ่า Dota ทู นี่ก็ร่วงลงมาสายล่างนะเจอ Mouse Sport ตบไปเมื่อวาน ก็บรรยากาศการแข่งขันก็จะเข้มข้นมากขึ้น ท้ายสุดมันจะไปจบที่วันที่ สาม ครับ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ ทุกเกมที่เป็น Official Game ในงาน DreamHack เนี่ย ต้องไป final ที่สถานที่หนึ่งที่ชื่อว่า Dream Arena นะครับผม เป็นสถานที่ที่ขลังมาก รอบ final ต้องไปแข่งที่นั่น ไว้พี่แว่นจะเก็บบรรยากาศใน Dream Arena มาให้ชมกันนะครับผม วันนี้ก็ชมบรรยากาศวัน Hangout ของชาว DreamHack <laughs> ไปพลางๆก่อนแล้วกันไหนตัวเล็ก หรือจะเอาแม่
จราจร เธอต้องนอนอย่าทำตัวเสเพล เธอต้องนอนอย่าไปเที่ยว อาร์ ซี เอ เธอต้องนอนอย่ามัวแต่พนันบอล เธอต้องนอนอย่าให้ต้องอ้อ